สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ไพ่ใบแรกนะคะ Judgment คุณจะได้รับข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะ รอคอยข่าวดีเรื่องอะไรนะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะคะ King of Pentacles น่าจะเป็นข่าวดีนะ เรื่องของการเงินหรือเปล่านะคะ การเงินนะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณไปลงทุนลงแรงอะไรไว้ก่อนหน้านี้กำลังจะออกดอกออกผล ออกเป็นผลกำไรเป็นดอกเบี้ยนะที่คุณจะได้รับนะคะหรือบางท่านอาจจะกำลังวางแผน ทำบางอย่างที่มัน จะทำให้คุณมีเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นก็ได้นะก็เป็นสิ่งที่ดี อาจจะทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงขึ้น หาเงินได้มากขึ้น หรือคุณจะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ รวมถึงอาจจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีที่หยิบยื่นโอกาสในการหาเงินนะคะ โอกาสในการสร้างอาชีพก็ได้นะ เมื่อมีโอกาสดีๆถูกหยิบยื่นเข้ามา ก็ขอให้คุณตอบรับในทุกๆโอกาสนะคะ อย่าได้ปฏิเสธนะเป็นอันขาด เพราะอาจจะเป็นโอกาสที่จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ มีไพ่3ถ้วยนะคะ ก็จะมีข่าวดีนะ มีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น จะสัมพันธ์กับไพ่ Judgment นะคะ มีข่าวดีเข้ามาแน่นอนนะ เป็นข่าวดีเรื่องของงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ หรือความสำเร็จที่มันมาจากการลงมือทำ มาจากความเพียรพยายามตั้งใจของตัวคุณก็ได้นะคะ ก็ต้องฉลองกันหน่อยนะ หรืออาจจะเป็นข่าวดีจากการพบปะพูดคุย จากการเข้าสังคมใหม่ๆ เจอผู้คนมากหน้าหลายตา ก็อาจจะนำมาซึ่งโอกาสดีๆ มีการทำอะไรบางอย่างร่วมกัน ที่จะมีเรื่องของเงิน เรื่องของผลประโยชน์เกิดขึ้นก็ได้นะคะ แต่ว่าจะไปทำงานกับใคร หรือทำธุรกิจแบบมีหุ้นส่วนกับใครเนี่ยดูเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะทำให้มันเป็นหลักฐานนะที่มันถูกต้องตามกฎหมาย ระบุให้ชัดเจนไปเลยนะคะว่าผลประโยชน์เท่าไหร่นะจะได้ไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบในอนาคตนะเรื่องเงินเรื่องผลประโยชน์นี่ไม่ได้เลยนะคะเราก็ต้องนะรัดกุมเข้าไว้ มีไพ่ Justice นะคะจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หากคุณถูกใส่ร้าย ถูกเอารัดเอาเปรียบนะในสิ่งที่มันควรจะเป็นของคุณนะคุณก็จะได้รับความยุติธรรมใครที่มีเรื่องของคดีความต้องขึ้นโรงขึ้นศาลถ้าคุณไม่ได้เป็นคนทำผิดนะคะนะความจริงก็จะปรากฏคุณก็จะหลุดพ้นจากข้อครหาต่างๆทุกคนจะเข้าใจในตัวคุณนะความชัดเจนมันก็จะบังเกิดขึ้นทำให้คุณนะหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีความยุติธรรมนะคะที่จะเกิดขึ้นนะกับชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ6ถ้วยนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอคนที่อยากเจอนะคะอาจจะเป็นเพื่อนสมัยเรียนก็ได้นะเป็นคนรู้จักเป็นคนที่เราเคยมีความสัมพันธ์ดีด้วยในอดีตแล้วก็อาจจะมีแบบติดต่อกลับมานะบางทีสิ่งที่คุณรอคอยก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่มันหวนคืนกลับมาทำให้คุณรู้สึกดีถ้าต่างคนนะต่างโสดอันนี้พูดถึงความรักนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันกลับมาสานต่อความสัมพันธ์กันใหม่แต่ว่าถ้าไม่ได้โสดแล้วนะต่างคนต่างมีแฟนแล้วควรที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อนจะดีกว่านะคะมันจะยั่งยืนนะยาวนานได้ดีกว่า1ไม้เท้านะคะมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นการทำอะไรใหม่ๆการเรียนรู้สิ่งใหม่นั้นมันจะเป็นลู่ทางทำให้คุณมีเงินมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็สิ่งที่คุณไปร่ำเรียนมาอาจจะทำให้คุณเก่งขึ้นแล้วก็หาเงินได้มากขึ้นก็ได้นะคะ ไพ่ไฮโรแฟนต์จะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะบางคนอาจจะเพิ่งไปทำบุญมานะไปไหว้พระมาก็ได้นะก็อาจจะได้โชคได้ลาภกลับมาด้วยนะคะนะก็เตรียมรับทรัพย์กันได้เลยเหมือนเป็นช่วงที่ยิ่งมูยิ่งปังคำอธิษฐานที่คุณได้ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปมันกำลังจะสำลิดผลแล้วก็ได้นะคะหรืออาจจะด้วยอานิสงส์ผลบุญที่คุณได้กระทำมานะแต้มบุญเริ่มทำงานแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์เห็นใจแล้วนะคะท่านเล็งเห็นนะว่าคุณเหนื่อยแค่ไหนลำบากเพียงใดแต่ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรด้วยนะคะเรามูอย่างเดียวไม่ได้ขอพรอย่างเดียวไม่ได้นะเราต้องลงมือทำด้วยก็จะ ทำให้ทุกอย่างมันดูราบรื่นลงตัวนะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นใจไปซะหมดว่าจะทำให้คุณสมหวังอย่างที่ใจคุณปรารถนาอย่างแน่นอนนะคะมีไพ่7ดาบอาจจะต้องระวังเรื่องของการคบคนคือเป็นช่วงที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะคนดีก็มีคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ก็เยอะซึ่งเราก็ต้องดูคนให้ดีๆถูกใจใครนี่อย่าเพิ่งทุ่มไปสุดตัวใจคนนี่ยากที่จะหยั่งถึงนะคะเราระมัดระวังตัวไว้บ้างนะมันก็เป็นสิ่งที่ดีมันอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้แต่ถ้าเราไม่ประมาทนะคะอย่างน้อยๆมันก็ช่วยผ่อนจากหนักเป็นเบาได้แล้วก็เวลาเดินทางไปไหนใกล้ๆออกไปข้างนอกนะที่แบบมีคนเยอะๆนะคะอย่าพกพวกของมีค่าติดตัวไปเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของขโมยขโจรหรือไม่เป็นตัวเรานั่นแหละนะที่สะเพร่าอาจจะไปหลงลืมทำตกหล่นไว้ก็ได้นะคะทางที่ดีนะกันที่ตัวเราก่อนนั่นแหละนะก็คืออย่าพกพวกของมีค่าติดตัวไปเยอะนะคะ มีไพ่9เหรียญแล้วก็อยู่ใกล้กับ7ดาบด้วยนะคะก็ยิ่งตอกย้ำเลยนะเรื่องของมีค่าสิ่งของ ต่างๆนะคะก็ระมัดระวังอัศวินไม้เท้านะคะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นหรือการทำงานของเรามันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้จากที่ทำงานอยู่กับที่ไม่ค่อยได้ไปไหนนะคะอาจจะต้องทำงานนอกสถานที่บ่อยขึ้นแต่มันเป็นการได้ฝึกทำให้คุณได้เข้าหาคนมากขึ้นนะคะทำให้คุณสามารถที่จะกล้าแสดงออกกล้าพูดกล้าสื่อสารนะกล้าที่จะพบเจอผู้คนเป็นการทำให้คุณเหมือนได้รับโอกาสดีๆมากมายเข้ามาในชีวิตด้วย หรือบางท่านอาจจะมีเกณฑ์ได้ออกรถคันใหม่ก็ได้นะคะมีรถที่เอามาทำมาหากินเอามา support ในเรื่องของการเดินทางให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นหรือชีวิตมันอาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง ย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงานเปลี่ยนอาชีพมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงสักอย่างหนึ่งที่มันจะส่งผลดีกับชีวิตของคุณไม่มีอะไรที่มันจะเหมือนเดิมไปตลอดนะคะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเราอย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆเพราะมันจะเป็นการกีดกั้นโอกาสดีๆที่มันจะเข้ามาหาเราและในบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องลดอีโก้ลดความเป็นตัวเองลงบ้างเพื่อจะทำให้เราได้เปิดรับความรู้ใหม่ๆเปิดรับสิ่งดีๆนะคะเข้ามาในชีวิตจะทำให้คุณได้รับความสำเร็จในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนนะคะแล้วก็เป็นพลังงานของ การทำดีย่อมได้ดี เราทำสิ่งที่ดีนะคะ มีความขยันหมั่นเพียรไม่คิดร้ายกับใคร เชื่อเลยว่าชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น ทำอะไรก็ราบรื่น แล้วก็มีแต่ความเจริญก้าวหน้า มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัยอย่างแน่นอน ก็ด้วยพลังบุญที่คุณได้กระทำมานั่นแหละนะคะ แต่ถ้าคุณ นะหลงผิดทำสิ่งที่มันไม่ดี ทำเรื่องผิดศีลธรรมต่างๆเนี่ยชีวิตมันอาจจะตกต่ำดิ่งดาวได้นะคะ ชีวิตมันจะดีไม่ดีมันก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของตัวเรานั่นแหละนะใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ แต่ก็มีสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนก็คือ ถ้าคุณคิดการใหญ่ อย่างเช่นไปลงทุนกับสิ่งที่มันต้องใช้เงินสูง เป็นสิ่งที่ดูใหญ่โตเกินตัว คือบางทีต้องยับยั้งชั่งใจบ้าง หรือสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นนะคะ ทำอะไรที่มันใหญ่โตเกินไป มันจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวเราด้วย เอาแบบค่อยๆเติบโตไปอย่างช้าๆ แต่มันจะเกิดความมั่นคงได้มากกว่านะคะนะหรือเราอาจจะไป ปรึกษาคนที่มีความรู้มีประสบการณ์ก็ได้ ใครเตือนใครบอกอะไรก็ขอให้ฟังบ้างเอะบ้าง จะทำให้คุณรอบคอบมากขึ้น ไม่เผลอทำอะไรที่มันดูใจร้อนดูวู่วามมากเกินไปนะคะนะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนนะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่กำลังรู้สึกหมดไฟหมดพลังนะกับการทำงาน ไปเติมพลังบวกสร้างพลังใจบ้าง อาจจะเป็นเรื่องของ การไปเที่ยวก็ได้นะคะ ไปเที่ยวกับเพื่อน ไปเที่ยวกับครอบครัว ไปชาร์จพลังชีวิตบ้าง ไปใช้ชีวิตบ้าง คือต้องรู้จักการ balance ชีวิตยืดหยุ่นบ้างนะคะ อย่าทำแต่งานอย่างเดียว เพราะเดี๋ยวมันอาจจะเครียดแล้วก็ทำให้เราหมดพลังใจไปซะดื้อๆนะพอหมดไฟมันก็คิดงานอะไรไม่ออกแล้วนะทำให้การทำงานมีปัญหาอีก ก็แบ่งเวลานะคะ ไปหาความสุขสร้างความสุขใจให้กับเราบ้าง หรือไม่อาจจะเป็นการไปทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบก็ได้นะคะเล่นกีฬาดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์หรือแม้กระทั่งอยู่กับครอบครัว อยู่กับคนรัก อยู่กับลูกนะเหมือนไปชาร์จพลังกับคนในครอบครัว ก็เป็นที่ชาร์จแบตนะที่ดีมากๆอีกที่หนึ่งก็ได้นะคะ ก็เป็นการสร้างกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณเองแต่ถ้าคุณ ไม่ได้มีใครอยู่เคียงข้างนะฉันอยู่ตัวคนเดียว เราก็ ให้กำลังใจนะตัวของเราเองนะคะกำลังใจบางทีกำลังใจที่ดีที่สุดเนี่ยมันก็คือกำลังใจจากตัวของคุณเองนะคะ แล้วก็เวลาที่เจอปัญหาอะไรอย่าได้ท้อจงเชื่อว่า เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้นะคะ มันอาจจะเป็นบททดสอบหนึ่งที่เราจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความกล้าหาญที่จะก้าวข้ามมันไปให้ได้ และมันจะทำให้คุณเก่งขึ้น เข้มแข็งมากขึ้น เราก็เก่งจากปัญหานะที่คุณเจอนั่นแหละนะคะ เรื่องความรักนะ คนโสดมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนดีๆ เจอคนที่ถูกใจนะคะ ช่วงนี้คนโสดนี่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆ ก็จะมีข่าวดีเรื่องของความรักนะที่มันจะเซอร์ไพรส์คุณในช่วงใกล้วาเลนไทน์นี้ก็ได้นะคะ มีทั้งคนเก่านะก็อาจจะมีแบบติดต่อกลับมา มีคนใหม่ๆเข้ามามอบความรู้สึกดีมีคนถูกใจเข้ามาสารภาพรักก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของความรัก แต่ถ้าเป็นคนที่อาจจะมีแฟนแล้วมีเจ้าของแล้วนะคะ คือถ้าเรารู้เนี่ยเราอย่าไปสานต่อถอยห่างนะออกมาให้ไกลที่สุดเลยนะมาอยู่มาคุยกับคนที่เหมาะสมกับเราจะดีกว่านะคะ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงนี้นะก็ค่อนข้างมีความสุข เพียงแต่ว่าอาจจะ หมกจดจ่อกับการทำงานมากไป เลยอาจจะขาดการดูแลใส่ใจกันและกันบ้างนะก็ต้องเร่งกระชับความสัมพันธ์กันหน่อยนะคะ อาจจะหาเวลาเจอกันคุยกันให้มากขึ้นนะคะ หรือมีการ มอบของขวัญแทนใจให้กันและกันก็ได้นะก็เป็นการแสดงถึงความรักความห่วงใยที่มีกันและกันมากขึ้น เป็นการได้เติมเต็มความรู้สึกดีๆทำให้ความรักมันกลับมาสดชื่นมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ก็ขอให้รักกันยืนยาวต่อไปนะก็เป็นข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีธนู ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ